พิเศษ 60
สวัสดีครับ วันนี้มากินข้าวหมูแดงใกล้บ้าน เป็นร้านข้าวหมูแดงในตำนานคนตรัง ที่เปิดขายกันมาอย่างยาวนานจากรุ่นสู่รุ่น ผมมากินซ้ำบ่อยที่สุด คนอื่นมาสั่งข้าวหมูแดงผมไม่รู้อะนะ ผมชอบกินข้าวขาหมูร้านนี้มาก ผมสั่งมาจานแรกข้าวรวมมิตรทุกอย่างใส่ขาหมูด้วย พิเศษจุกๆ แบบนี้ 60 บาท เนื้อชิ้นหนังคำโตๆ แบบนี้ตึงปาก ข้าวหมูแดงรวมจานนี้ก็จะมีกุนเชียงให้ด้วยนะครับ บะหมี่แห้งพิเศษถ้วยนี้ 60 บาท ให้หมูแดงโปะมาจนหาเส้นแทบไม่เจอ ข้าวขาหมูราดด้วยซีอิ๊วดำก็อร่อยดีครับ
โรยน้ำส้มลงไป
ซุปกระดูกหมูทางร้านแถมฟรีให้มาชิ้นโตๆ น่าเคี้ยวมาก
ขาหมูโกช้อย
ทุกคน ขาหมูเขาเปื่อยมาอร่อยลืมเคี้ยวเลยครับ ผมเล่นปักพริกมาเป็นเม่นอย่างนี้เลยครับ ซู่ซ่าสะใจจริง ร้านเขาบะหมี่ธรรมดาซะที่ไหน เส้นนุ่มโคตรอร่อย โรยหมูแดงมาแบบจุกๆ แบบนี้ อร่อยจนแทบอยากจะเบิ้ลอีกสองถ้วย ผมจัดไปคำโตเกิน อร่อยจนลืมเคี้ยว ต้องซดน้ำซุปกระดูกหมูของทางร้านโล่งคอ กระดูกในน้ำซุปจะติดบริเวณข้อกระดูกอ่อน เคี้ยวกรุบกรับอร่อยมากครับ ดูจากสีหน้าผมก็ทราบแล้วนะครับว่าอร่อยแค่ไหน ฝากกันไว้อีกร้านข้าวหมูแดงโกช้อยกะพังครับ